สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปเครื่องเสียงบ้านๆกับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงมือนี้นะครับ จะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะออกงานชุดมินิแรกนี้นะครับ กับชุด 2x2 นะครับ ผมจะใส่ตู้ KP1 18 นิ้ว 2 ใบนะครับแล้วก็ตู้มอนิเตอร์นะครับที่ใส่บนเวทีอีก 2 ใบ เพื่อที่จะยกได้สะดวกสบายนะครับ ถ้าจะเอาตู้ horn load ก็สิยกหนักนะครับ ผมคนเดียวก็สิคือบ่ไหวนะครับสำหรับงานนี้ ลุยเดียวครับคนเดียวสบายๆครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศการเตรียมของกันนะครับ ถ้าคลิปไม่ยาวเกินไปผมก็สิรวบรัด ไปใส่กับ คลิปบรรยากาศในงาน เดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งกันเลยครับ สำหรับการเตรียมของมื้อนี้นะครับก็สิไป คนเดียวนะครับ แบบสบายๆ ตัวนี้นะครับเป็นตู้มอนิเตอร์ เป็นจอมอนิเตอร์นะครับสำหรับ งานคาราโอเกะก็สิได้เอาไปนะครับ ก็ต้องเอาออกก่อน สำหรับตู้เบสนะครับก็จะเป็น 2 ใบนี้นะครับ KP1 สำหรับตู้เบสนะครับก็เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ2ใบ ไปได้สบายครับผู้เดียว เบส 18 นิ้ว ของระห่ำนะครับ รุ่นอะตอม กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบกับ Power Amp SAE TX 3006 นะครับ ที่ ส่งต่อให้พระครูดาวเสียงทองนะครับ ไป ใส่การใช้งาน ต่อไปนะครับ ก็เลยมีโอกาสคลิปนี้นะครับ จัดทำการทดสอบขับเบสนะครับ ขับเบสในงานจริงเลยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกัน กับ SAE TX 3006 นะครับ8 โอห์มนะครับกำลังวัตต์ 8 โอห์ม ได้ 1,000 วัตต์นะครับแต่ว่าดอกใน1,200 วัตต์นะครับ ว่า แนวเสียงเขาจะได้ ซ้ำใดนะครับ เดี๋ยวจัง ติดตามรับชมเบิงแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอบคำถามกับ FC ที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่า SAE TX 3600ครับเบส1,200 วัตต์ได้บ่ คลิปนี้จะเป็นคำตอบได้ดีนะครับสำหรับมื้อนี้จังค่อยติดตามรับชมเบิ่งแล้วกันครับ สิ่งที่ผมจะเตรียมไปนะครับก็สิมี เบส KP1 คู่หนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับคือจอมอนิเตอร์หรือจอคอมนะครับผมสั่ง rack มาใส่เก็บไว้อย่างดีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะเอาไปอีกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ก็สิเป็นตู้ คู่นี้นะครับ ตู้คู่นี้ดอกนี้นะครับ600วัตต์ ดอกข้างล่าง300วัตต์นะครับ ยี่ห้อ อย่างละ Number One นะครับ ยี่ห้อ Number One ทั้ง2ดอกนะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมเป็น พี่ Audio รหัส CC นะครับตัวนี้ ข้างล่างกับพี่ Audio รหัส CC นะครับ วัตต์น่าจะอยู่ที่60วัตต์หรือ80วัตต์นี่แหละครับ ผ่าน network 2ทางนะครับสำหรับตู้นี้เป็น ตู้มอนิเตอร์บนเวทีนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับงานนี้ผมจะเอาไป เป็นกลางแหลมสำหรับงานนี้นะครับเพราะว่ามันหิวยกสบายยกง่าย แต่ว่าตู้ที่เอาไปประจำก็คือ horn load ชุดนี้นะครับ มันหนักนะครับ ถ้ายกคนเดียวก็ได้อยู่แต่ว่า มันยกยากลำบากนะครับมันหนัก เป็นไม้18มิลนะครับตัวนี้ ขอบเหล็กก็เลยมีน้ำหนักที่หลายนะครับเพราะว่า ไม้18มิลหรือ20มิลนะครับ ส่วนตู้นี้ ก็เบาครับหิวได้เลยนะครับจับหูหิวได้เลย2ใบพร้อมกันก็ยังได้นะครับ สำหรับการออกงานชุดมินินะครับก็ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย บ่ลำบากนะครับคือจัง งานชุดเวทีนะครับ ชุดเวทีชุดใหญ่นะครับก็ สิลำบากนะครับในการออกงาน แต่ก็ราคาค่าจ้าง ก็สูงกว่านะครับ จริงแล้วนะครับ ออกงานชุดมินิ ผมก็สิมักออกงานชุดมินิมากกว่านะครับ สะดวกสบายรวดเร็วนะครับในการ ติดตั้งในการขนย้าย ต่อไปนะครับเข้าไปเบิ่งชุด Power Amp ที่ผม จะเอาไปเล่นในมือนี้นะครับ แต่ก็ต้องเอาไป spare อยู่นะครับ สิ่งที่เอาไปนะครับจะเป็น rack ตัวนี้ครับ rack ตัวนี้ก็คือ rack Mix XR นะครับก็จะมี cross แต่ว่า cross มื้อนี้ผมจะเอา cross Pro Eurotech นะครับสองทางแบบอนาล็อกเอาไปใส่เพื่อที่จะเฮ็ดคลิปทดสอบการใช้งานแนวเสียงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ว่าแนวเสียงของ cross สองทาง Pro Eurotech รุ่น CE-223XL มีแนวเสียงจังไดนะครับ ร่วมกับนะครับเบส Power Amp SAE TX 3006ครับ Class D Class D บวก แล้วก็แอมครับกลางแหลมครับ ก็จะเป็นวัตต์เศร้านะครับ1,000 วัตต์ก็สิส่งต่อให้พี่น้องนะครับที่ต้องการแล้วก็เบิ่งคลิปนี้เพื่อตัดสินใจนะครับ ผมบ่ได้ใส่นะครับ ก็เลยอยากจะปล่อยต่อให้พี่น้องไปใส่การใช้งานกันต่อไปนะครับ ส่วน First Amp Pro นะครับ อาจจะมืดจังน้อยนะครับ ส่วน First Amp Pro ก็สิเอาไป spare อยู่นะครับเอาแค่เอาไป spare นะครับ แล้วก็ไมค์ลอยนะครับก็สิเอาตัวนี้ไป spare เช่นกัน เนื่องจากว่าไมค์ลอยที่ DK ที่ XT 300D ของผมตัวหนึ่งนะครับ ตัว B จะมีปัญหานะครับก็สิเอาไมค์ตัวนี้ไป spare อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ 2 แล้วก็ใส่ปลั๊กตัวนี้ครับ เสียบไฟบ้านครับ เสียบไฟบ้านเล่นนะครับ แล้วก็อัดแห้งๆนะครับ ให้พี่น้องได้รับฟังกันว่าอิ่มส่ำใดนะครับสำหรับ Power Amp แล้วก็ cross นะครับจังใดก็ติดตามรับชมเบิ่งกันนะครับ แล้วก็ส่งงานให้พระอาจารย์ดาวเสียงทองได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ท่านได้รับการแบ่งปันไปใส่จากผมนะครับ ว่ามันบ่แม่นของห้างนะครับก็สิออกงานจริงสำหรับคลิปนี้ ไปติดตามรับชมเบิ่งแล้วกันครับ สำหรับการเตรียมอุปกรณ์เครื่องเสียงขึ้นรถนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ชุดมินิก็สิประมาณนี้นะครับปิกอัพหนึ่งไปเบิดนะครับก็ยังสามารถบรรจุได้อีกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอมอนิเตอร์นะครับก็จะมีเก้าอี้ไปมีโต๊ะอยู่3ตัวนะครับ เป็นโต๊ะแมงมุม2ตัวนะครับ แล้วก็โต๊ะขาวพับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับด้านนี้ จะมีผ้าใบนะครับไป ป้องกันหมอกนะครับเวลา ตั้งตู้นะครับก็จะปกของแล้วก็ร่มนะครับเอาไปกันหมอก ซึ่งสถานที่ที่ผมไปนะครับสินั่งตากหมอกนะครับอยู่ที่โล่งแจ้ง ถ้าสินั่งกดเพลง อยู่ตากหมอกเบิดขึ้นก็คือสิเป็นหวัดนะครับก็ต้องมีร่ม แล้วก็หลอดไฟสีไปประดับนิดหน่อยครับ เพื่อสร้างสีสัน ประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้ลำโพงนะครับที่ผมจะปล่อยต่อนะครับก็จะมี แทมโม12 นิ้วพร้อมดอกพี่ออดิโอ ยี่ห้อยังล่ะรุ่นได้ล่ะพี่ Audio BM12 88F นะครับ700 วัตต์เป็นดอกโค้งรอนะครับดอกสำหรับ เบสนะครับสำหรับเสียงเบสหรือไปใส่เสียงกลางก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับดอกนี้ผมทดสอบแล้วนะครับเอาไปขับเสียงกลาง ก็ได้การคือกันนะครับ แล้วก็ตู้พร้อมใส่นะครับเบสแทมโม ท่านใดสนใจนะครับที่จะ เอาไปใส่การใช้งานกับติดต่อผมมานะครับบ่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามได้ หรือทักแชท Facebook ได้นะครับราคาแบ่งปันกันไปใส่มี6ใบครับ มี6ใบ เหมาเบิร์ดลดได้นะครับลดได้พิเศษ สามารถส่ง พัสดุได้นะครับขนส่งได้ ตู้แทมโมนี่สามารถส่งได้นะครับกสิเลือกส่ง โลจิกโพสไปรษณีย์นะครับใบละ200นะครับค่าจัดส่ง สำหรับตู้แทมโม ราคาพิเศษนะครับ สนใจหรือท่านใดกำลังหาอยู่ ทักผมมานะครับ สอบถามราคาได้ แล้วก็ตู้ผีกระแทกหลัง21นิ้วครับเหลืออีก4ใบครับ4ใบสุดท้ายท่านใดสนใจนะครับเหมาเบิด4ใบนี่ผมลดราคาพิเศษให้แต่ว่าส่งบ่ได้ท่านต้องมารับเอาเองนะครับหรือ ท่านอยู่แถวอำเภอวังสามหมอนะครับอยากจะได้กะ ทักผมมานะครับผมสามารถส่งให้ได้ในระยะ ที่บ่ไกลปานใดนะครับระยะบ่เกิน50กิโลแล้วกันครับ ผมสามารถส่งให้ท่านได้ครับบ่เกิน50กิโลเมตร4ใบนี้4ใบนี้ ราคาพิเศษเหมาเบิดหรือเจ้าคู่นึงนะครับใบเดียวบ่ขายนะครับใบเดียวบ่ขายขายเป็นคู่เอาคู่นึงกับราคากับแบบแบ่งปันกันไปใส่ครับบ่แพงดอกไปแล้วนะครับ2คู่ตอนทั้งเบิดมี8ใบตอนนี้เหลืออยู่4ใบเองนะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็รีบเลยครับฝ่าวเลย บอกได้คำเดียวว่ามีแต่ของดีๆครับที่ผมปล่อยออก ท่านใดสนใจก็ เชิญทักมาได้เลยนะครับ สำหรับ มีหลายท่านนะครับโทรมาสอบถามว่า ฮ้อนกระโถนนี่ ขายบ่ผมบ่ขายนะครับผมใส่งานอยู่ประจำอยู่ ยังมีความจำเป็นที่ต้องใส่อยู่นะครับ4ใบนี่บ่ขายนะครับ กับเบส KP1 ก็บ่ได้ขายนะครับผมใส่การใช้งานอยู่ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ที่ KP Sound System หรือช่างกรโคราชนะครับ เบอร์โทร 066 ครับ 276 0เอาไหมครับ 0652700735 นะครับ ช่างกรโคราช KP Sound System ครับ ผมรับประกันตู้สุดนี่เสียงออกดีครับ ออกหน้าดี รับประกันครับ จากผมป๋าร๊อคฅนทำเพลง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตู้ข้อลำขึ้นสีบ่ได้ไปใส่นะครับ ตรงนี้ครับมองเห็นบบุมืดนะครับ สำหรับคลิปการเตรียมเข้าของเครื่องเสียงชุดมินินะครับ เพื่อที่จะไปออกงานในคืนนี้นะครับก็คือสิมีเพียงเท่านี้นะครับจังใดก็ติดตามรับชมเบิงบรรยากาศในการออกงานนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเตรียมของ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆครับพี่น้องสำหรับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงในช่วงของเครื่องเสียงบ้านๆครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ติดตามกันหลายๆครับ ติดตามรับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ